เอาแล้วเว้ย เอาละเกมนี้ผมว่าฮาแน่นอนนะฮะผมว่าฮาแน่ killer เล่น Nurse หรอ จริงป่ะอ๋อไม่ใช่ครับเล่นเป็นตัวนกอ้วกนะครับผมโฟกัสครับเอาแล้ววิ่งแล้วครับ killer มาเจอใครครับมาเจอรอยอยู่ครับโอ้โหโฟกัสนี่จัดเต็มจัดจัดเลยครับผมตอนนี้มาเป็น add-on แดงครับเอาเดี๋ยวลุง เฮ้ยผมว่าทำแม่งทั้งแม่งแล้วว่ะ คุณผู้ ชมครับ ผมว่าทำแม่งแล้วครับเกมนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนว่าไงโอ้ยเจอครับมาเจอเป็นมาร์ตี้ครับผมมาเจอเป็นมาร์ตี้ตรงนี้โดนล็อกเครื่องครับรู้แล้ว1 perk ครับของโฟกัสแฟนฉันนะวิ่งวนก่อนครับมาร์ตี้ระวังต้นไม้เอกนะระวังนะระวังนะระวังนะยังนี้อ้วกก่อนได้ไหมไม่โดนครับไม่โดนวนยาวๆวนยาวๆแล้วตัวเองเริ่มจะฉีกดีกว่าครับวนน่าจะไม่คุ้มนะแล้วโดนจนได้ครับติดอ้วกแล้วครับตอนนี้เจอนกอ้วกเข้าไปด้านหน้ายังมีไม้ให้เล่นอยู่ครับตัดสินใจจะเปเลยไหมไปเลยไหมไม่ได้เปนะฮะแล้ววิ่งวนมาจังหวะนี้กระโดดหน้าต่างทันอยู่ครับกระโดดหน้าต่างทันอยู่ว่าโฟกัสไล่ตามหลังกันมาไล่ตามหลังกันมาด้านหน้ายังมีไม้น่าจะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ครับหรือเปล่าใช้ครับวาง stun ไม่ได้ครับผมโดน killer พังไม้ไปก่อนแล้วกันครับ ไม่จบก็ตรงนี้วนต่อครับยังคงไล่มาตี้อยู่ครับที่เหลือซ่อมไหมครับที่ เดี๋ยว โอ้ โห คือ อันนี้ยังไงเนี่ยแกล้งมาร์ตี้เหรอ โอ้ดูแกล้งน้องอ่ะ แกล้งน้องเฉยเลยครับ โอ้แล้วเพิ่งจะมาซ่อมครับเพิ่งจะมาซ่อม <laughs> ยักหน้าโชว์ไปหนึ่ง step ครับผมแขวนได้แล้วครับได้มาร์ตี้ไปครับโฟกัสแฟนฉันครับแต่นายังมีอยู่ครับทำเครื่องระเบิดด้วยนะฮะทำเครื่องระเบิดด้วย โอ้ฆ่ากันเองก็มาไม่ช่วยมาร์ตี้หน่อยหรอ ไม่ช่วยหน่อยหรอ ฮะยังไง killer มาแล้วเนี่ย killer มาแล้วครับ killer มาแล้วไล่ใครต่อดีครับไล่ใครต่อดีครับเจอเยอะเจอเยอะครับเจอเยอะครับยังไม่มีคนช่วยมาร์ตี้ด้วยครับ ไม่มี perk ให้เล่นด้วยครับต้องมีคนช่วยนะฮะเนี่ยเอาไงดีครับเนี่ยโอ้โหยังไกลเลยฮะเดี๋ยว <laughs> คือแบบตัดภาพคนหนึ่งกำลัง จุกอย่างโหดเลยอะไรเงี้ยตัดมาอีก3คนครับมานั่งยองยองขอบ map หมายความว่าไงครับเนี่ย นี่ยังกระโดดต่อครับเอาแล้วครับไม่มีคนซ่อมเครื่องแล้วฮะปาร์ตี้นรกครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าทีมนี้เนี่ยถ้า ShowMatch ครับโยนเกมเก่งครับอุ้ยวาง stun น้องอ่ะวาง stun อุ้ยตีไม่โดนครับมีการหลอกนิดนึงครับอลิสครับ แล้วก็ฉีกก่อนละกันครับผม พังไม้กันไปครับไล่ต่อครับไม่มีใครช่วยจริงๆเหรอ ไม่มีใครช่วยครับโอ้น้องมาร์ตี้งอนมาเนี่ยฮะ ผมว่างอนแน่เลยว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ShowMatch แล้วมีปัญหาเกิดมาตอนหลังนี่ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะมาร์ตี้งอนแน่เลยฮะ โดนพี่ๆเขาแกล้งเฉยเลยอะโดนกันหน้าต่างครับ ว่าไงครับโซโฮครับมาโชว์ step ก่อนครับไม่ช่วยจริงเหรอโอ้ไม่มีคนช่วยมาร์ตี้เลยครับแต่มาร์ตี้ก็พยายามจะ spacebar ไว้ก่อนโซโฮโดนตีแล้วครับโซโฮโดนตีแล้วนะฮะช็อตนี้ครับวางไม้ครับ stun น้องไปก่อนครับวางไม้ stun น้องไปก่อนครับผมแกล้งน้องเฉยเลยดูดิ ไปแล้วครับ มาร์ตี้ครับอันนี้คือยังไงอ่ะให้คะแนนน้อยที่สุดหรอผมว่าก็ไม่นะมาร์ตี้ก็ได้จุกอยู่นะฮะ มันก็ไม่ได้น้อยขนาดแบบน้อยกว่าพันนะเอาว่ะมาซ่อมตอนหลังแล้วครับมาซ่อมตอนหลังครับซ่อมเสร็จไปหนึ่งเครื่องครับทีมปาร์ตี้นรกครับผมใส่มงด้วยนะครับเนี่ยสเนปครับมาซ่อมในบ้านได้ไหมครับเอาละฮะ killer มาแล้วครับ killer มาแล้วครับตรงนี้อ้วกแดงไม่ใช่เหรอฮะอ้วกแดงไม่ใช่เหรอครับว่าไงว่าไงอ๋อวางไม้ก็วางฟรีครับผมเรียบร้อยกันไปครับ ทางไม้ก่อนแล้วกันเนี่ยแขวนลุงแล้วไปเลยหรือเปล่าฮะอยากหน้าโชว์ไปก่อนหนึ่ง step เห็นด้วยครับเห็นด้วยนะฮะ แขวนตรงนี้ได้เลยลูก ตรงบนนี้เลยนี่แหละนี่แหละ แล้วก็เฝ้าเลยสบายใจนะครับ แกล้งน้องอ่ะ ให้ตายเถอะ น้องมาร์ตี้งอนไหมเนี่ยน้องมาร์ตี้ดูอยู่ไหมฮะ พี่เขาแกล้งอ่ะดูดิ โอ้โหแล้วเล่นแบบไม่มี perk ด้วยโอ้โหแล้วดูดิพอมาร์ตี้ออกปุ๊บช่วยเฉยโอ้อ้วกไม่โดนครับอ้วกแดงไม่โดนนะฮะมุมนี้ครับไม่โดนครับผมกระโดดหน้าต่างไปก่อนครับเหลือกันแค่3คนมีเปิดกล่องด้วยได้กล่องเป็นเครื่องมือสีเขียวครับวนอยู่กับรถแทรกเตอร์เอาละฮะวนเข้าบ้านก่อนละกันครับวนเข้าบ้านก่อนกระโดดได้ครับจะยังไงยังไงอลิส ว่าไงไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆครับผมไปต่อยาวๆด้านหน้ามีให้เล่นอยู่ครับด้านหน้ามีให้เล่นอยู่พยายามจะวนอุ้ยตีวืดครับ ตีวืดไปหนึ่งทีตรงนี้มุมนี้โอ้ตีวืดไปสองทีใจเย็นใจเย็นใจเย็นโฟกัสใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ไม่โดนไม่ทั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 นครับกระโดดออกมาได้ครับ AliceTV ครับ โอ้เอาละฮะ น้องมาร์ตี้น่าจะเด็กสุดไหมหรือไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โดนพี่เขาแกล้งเฉยอันนี้คือไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ ไม่ได้ตามดูเหมือนกันนะเนี่ย ไปทำอะไรมาก่อนวะฮะ โอ้ วิ่งต่อเลยครับโฟกัส เข้ามาเครื่องนี้ครับเห็นออร่าซะด้วยอวกใส่เครื่องไปก่อนแล้วกันครับสเนปในวิ่งฉีกออกหลังบ้านไปแล้วนะครับยังไม่เจ็บครับยังไม่เจ็บวิ่งตามกันมา killer ตามหลังอยู่ครับ killer ตามหลังอยู่ครับผมตรงนี้ไม่มีไม้ให้เล่นแล้วครับไม่มีไม้ให้เล่นแล้วนะฮะพยายามจะวิ่งไปไหนดีครับด้านหน้ามีแต่ว่าอ้าวลากหาเพื่อนครับโอเคมีไม้ครับมีไม้ครับอวกมาไม่โดนนะครับมุมนี้ครับแล้วจะไล่อีกคนหนึ่งไหมกวักมือเรียกว่ะกวักมือเรียกครับกวักมือเรียกครับว่าไงครับวนกลับมาเล่นไม้เก่าก่อนครับสเนป สเนปครับวนโอ้ยาวๆได้ทั้งวันได้ทั้งวันเอาแล้วมีติดแทงน้ำนิดนึงตรงนี้ยังวางไม้อยู่ยังไม่วาง killer พยายามจะปล่อยอ้วกไปก่อนแล้วกันนะแต่ไม่โดนครับกระโดดหน้าต่างไหมยังครับ โอ้โหนิ่งจัดตรงนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับกระโดดออกหน้าต่างกันมาครับสเนปสเนปครับ killer ออกขวามาแล้วครับยังไงจะกระโดดที่เดิมไหมยังแต่ killer ไม่ได้อ้วกใส่แล้วครับโดนตีแน่หนึ่งทีโดนตีแน่หนึ่งทีเรียบร้อยครับ stun คืนกันไปก่อนครับ stun คืนกันไปก่อนเลยครับผม โอ้เอาละฮะ แม่ ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ ยังโอ้เขาพังเครื่องนะเมื่อกี้เสียงฮะนี่กลับมาที่เก่าจะเจอไหมอยู่ด้านหลังนะสเนปครับอยู่ด้านหลังแต่ killer เอาไงดีครับ killer วนก่อนครับ มีอ้วกแดงนะเมื่อกี้ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ มีอ้วกแดงนะครับ เอายังไงครับ น้องโดนแกล้งเฉยเลยอะ มุมนี้ครับ จะรอดักในบ้านครับเอาเจอครับเอาอุ้ยไม่โดนเหรอโอ้ยไม่โดนเฉยเลยครับรอดไปได้ยังไงบนบ้านเล็กก่อนแล้วกันครับบนบ้านเล็กก่อนแล้วกันโซ ฉีกด้านหน้ามาไม่มีไม้แล้วนะครับด้านหน้าครับ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะฮะเนี่ย วนต่อครับวนต่อตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับแต่ว่ากำลังจะลากหาเพื่อนครับกำลังจะลากใส่เพื่อนครับผมพอจะรู้แล้วครับว่าทำไมถึงใส่ perk นี้มาฮะ โอ้โห เอาเรื่องจริงๆตีนี้ แกล้งกันเองแล้วฮะเนี่ยลากใส่สเนปครับสเนปกลายเป็นว่าต้องไปจุกเองครับผมต้องไปจุกเองแล้วไม่มีอุ้ยยังไงหลอกครับโดนครับ ลายโคมไฟพอดีเลยครับผม สามารถเก็บสเนปได้อยู่ครับ แขวนไหนดีครับเนี่ยตรงนี้ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับพยายามจะฮิวให้ก่อนแล้วกันนะฮะฮิวให้ก่อนแล้วกันครับด้านหน้าโรงงานครับมีอยู่ครับแขวนสเนปกันไป เป็นครั้งแรกเลยฮะ stage แรกครับสเนป ฮิวก่อนน่าจะไม่มีปัญหาครับในบ้านเล็กครับ <laughs> โอ้ เอาละฮะมุมนี้เอาไงครับ มาร์ตี้อ่าน donate รอแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สบายเลยมาร์ตี้บอก ShowMatch ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะโอ้แล้ว donate แบบให้เป็นช่วงด้วยนะครับผมให้คูณ10ด้วยโอ้โหสบายแล้วมาร์ตี้บอกสบายใจแล้ววันนี้ นะครับ สบายใจแล้ว เอาไงต่อครับช็อตนี้ พังเครื่องไปก่อนแล้วกันครับไม่สามารถช่วยสเนปได้ครับโฟกัสบอกคนนี้นี่จุกดีจุกดีจัดไม่เอาแล้วต้องเฝ้าดีกว่านะครับเฝ้าดีกว่าครับผมเอาแล้วเจอครับเจอครับเมื่อกี้ตอนอ้วกใส่เครื่องนี่เห็นไหมไม่เห็นหรอเฮ้ย เมื่อกี้คือเต็มเต็มเลยโซโฮครับ โอ้โหฆ่าเพื่อนเมาหรือยังไงครับ โซโฮเด็กสุดเอาได้ <laughs> โอเคโอเคแล้วซ้อมเสร็จไปแล้วครับ ซ้อมเสร็จไปแล้วครับตรงนี้จะรอช่วยสเนปนะฮะจะรอช่วยสเนปครับส่วน AliceTV ครับวิ่งฉีกไปแล้วนะครับวิ่งฉีกไปแล้วครับผมจะโอ้เฝ้าเลยครับเฝ้าเลยครับไม่ให้รอดแน่ๆครับ ไม่ให้รอดแน่ๆครับสเนปทีวีครับตรงนี้เนียนไหมครับเนียนไหมครับยังเนียนอยู่ครับยังเนียนอยู่ครับยังเนียนอยู่เฝ้าแล้วครับโฟกัสบอกครับต้องเอาครับคนนี้ต้องเอาต้องแขวนครับต้องฆ่าแล้วครับไม่ไหวแล้วครับมากวักมือเรียกน้องเลยต้องฆ่าแล้วครับผม killer กำลังจะเดินกลับมาพอดีครับอ้วกแดงมารอแล้วครับผมอู้ฆ่าเพื่อนแล้วครับ โอ้มีการดักครับ ให้ช่วยครับปักปีนไม่มีแล้วฮะ น้องก็โมริเลยครับ เต็มเต็ม แผนสำเร็จครับ สำหรับลุงเอกของเรานะฮะ ร้ายนะเนี่ย พอจะรู้แล้วว่าทำไมถึงเอามาฮะ พอจะรู้แล้วฮะ perk Bone เอาไว้หาตำแหน่งเซอร์ตัวเองครับ เพื่อฆ่านี่เองโอ้โห เอาเรื่องจะจัด ลองดูจานเจตัวปลอมจ้า <laughs> โอเคไป ลุยกันเลยครับลุยกันเลยครับ คิวครับมาซ่อมเครื่องบ้านเล็กก่อนอยู่กันโอ้3 คนเลยเหรอ3จานเจมาแล้วครับโอ้ตีไปก่อนหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ครับ เล่นเป็นพลิกซะด้วยครับแล้วไล่เลยแล้วกันตรงนี้มีไม้ไหมไม่มีครับไม่มีครับโดนแน่ครับโดนแน่เจ็บ2เลยทันทีครับผมเอาละย่อโชว์ด้วยครับย่อโชว์ด้วยโอ้ได้เหรอเอาละเล่นกับโฟกัสหน่อยแล้วกันครับเล่นกับโฟกัสหน่อยแล้วกันด้านหน้ามีกระโดดหน้าต่างด้านหน้าจะโดนตีก่อนหนึ่งทีโดนตีก่อนหนึ่งทีครับคูเกิลครับ ยังไงครับจานเจจะมุดรอหรือเปล่าตรงนี้วางไม้ก่อนแล้วย่อโชว์จานเจครับขอชีวิตไหม อย่าทำหนูสินอนเจ กระโดดหน้าต่างได้อยู่ครับกระโดดหน้าต่างกันไป killer มาแล้วด้านขวาครับผมเอาแล้วติด ติดครับติดครับโดนไหมอ๋อเรียบร้อยย่อโชว์ จานเจก็เก็บไปก่อนเลยใส่หมวกไหมฮะพยักหน้าด้วยครับพยักหน้าด้วยครับจานเจ ตัดสินใจใส่หมวกเลยแล้วกันครับ แล้วจะยังไงต่อดีครับจะปล่อยเหรอฮะหรือยังไงครับตรงนี้จานเจแขวนแล้วกันครับผมยังซ่อมไม่ได้โอ้โหจานเจคือพุ่งมาเนี่ยเจอเลยครับ เจอพอดีเลยครับแล้วตรงนี้เอาไงครับมุดรออีกแล้วฮะ มุดรออีกแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อกี้นะโอ้ได้ยินเสียงพอดีครับแล้วโดนก่อนไหมครับโดนก่อนฟรีๆไปหนึ่งทีครับผม ตัดสินใจพังเครื่องเลยแล้วกันครับเครื่องนี้โอ้แล้วพังเครื่องแรงด้วยครับสีส้มมาเลยครับแล้วปิดหน้าต่างอีกอ้าววนไม่ได้ต้องวางไม้ครับต้องไปซ้ายแล้วครับ ต้องไปด้านซ้ายแล้วนะฮะต้องไปด้านซ้ายแล้ววิ่งออกมาซ้ายปั๊บมีคนช่วยแล้วครับมีคนรอช่วยโฟกัสได้แล้วครับช่วยได้แล้วครับแต่เจ็บคู่เลยครับเจ็บคู่เลยครับไล่สโกฟิลไปก่อนแล้วกันครับผม ใส่หมวกครับใส่หมวก นอนเจครับนอนเจ เอาเรื่องนะฮะเนี่ยไม่นอนนะไม่นอน แขวนเป็นฮุกเดิมเลยครับเบียร์รอช่วยอยู่ครับ เจอหรือเปล่าครับพยายามจะหลบโอ้พังเครื่องครับจานเจ เจอเหรอครับโอ้โห เสื้อก็เด่นเกินเลยครับเสื้อก็เด่นเกินแล้วลูกไม้นี่โฟกัสเล่นไปแล้วครับผมโอ้ยเหมือนจะหลุดไปเนี่ยโดนตีฟรีไปก่อนหนึ่งทีครับผมคุณเบียร์ไล่ต่อไปไหมด้านหน้ามีไม้เล่นอยู่ครับจานเจไล่อยู่ครับเต็มหลังเลยฮะตรงนี้ครับทันไหมมีตายากไหมฮะมีไหมไม่มีครับ เจอจานเจเก็บมาได้อีกหนึ่งครับอันนี้ก็เข้มเกินนะฮะจานเจ คิวครับรออยู่เจ็บหมดเลยนะเนี่ยโดนแขวนด้วยคนหนึ่งครับ มีโฟกัสรอซ้อมอยู่ครับในเครื่องบ้านใหญ่แล้วโดนแขวน2ด้วยนะเนี่ยเกมนี้ ถ้าซ่อมเสร็จเดี๋ยวไอ้เครื่องเวลามันจะดีดทันทีนะครับตอนนี้นี่ยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะตัวหมวกครับ ยังไม่ได้เอาออกเลยเอาละได้เวลาเอาออกครับสโกฟิล สโกฟิลครับ ยังไงฮะ ตรงนี้คูเกิลครับ ฉีกออกมาก่อนแล้วกันนะฮะ อ้าวได้เสียงหัวเราะมาครับเอาไม่ออกเฉยเลยครับผม กะว่าจะมาแก้ครับแก้ไม่ออกต้องไปหาเครื่องใหม่ครับต้องไปหาเครื่องใหม่แล้วตรงนี้ครับอ้าวมาเจอโฟกัสโดนตีไปอยู่กับพยักหน้าโชว์ไปหนึ่ง step หมวกน้องแก้ไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยพี่ชน ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยแหม พี่เจไม่อยู่นี่เอาใหญ่นะเอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลยนะดูหมวกน่าจะหมดแล้วปะ อ๋อยังเหลืออีกหมวกหนึ่งนะฮะ ถ้าจะใส่ครับ เอาไงครับปล่อยก่อนแล้วกันนะฮะจานเจตรงนี้พยายามจะซ่อมเครื่องครับหมวกยังอยู่นะครับ โอ้โหแล้วโอ้โหอยู่กันเยอะจัดอยู่กันเยอะจัดถ้าจะซ่อมเครื่องให้เสร็จมันจะนับเวลาถอยหลังเอาแล้วนะครับ มันจะนับเวลาถอยอุ้ยทำเครื่องระเบิดด้วยทำเครื่องระเบิดด้วย killer มาเหรอ มีแมวเหรอหรือไงโอ้โห killer มาของจริงเพราะเครื่องระเบิดด้วยครับเดินไล่ใครดีครับไล่คนเปิดหมวกกันไหมเจอเบียร์ครับตีเบียร์ก่อนเลยแล้วกันเสื้อชมพูซะขนาดนี้ครับ อ๋อ เฮ้ยแหมมีระวังมีระวังไม้มีระวังไม้ยังไม่ได้สักเครื่องเลยครับพยายามจะเอาเอ้ยจะแก้ แก้ไม่ได้ครับแก้ไม่ได้ครับจานเจมาไล่ครับจานเจมาไล่ด้านหลังมีช่วยได้แล้วได้โดนตีฟรีครับผมสโกฟิลครับ พยายามจะรอครับตรงแผ่นไม้ครับ โอ้จะช่วยยังไงดีครับเนี่ยไม่สนใจแล้วครับซ่อมสองก่อนละกันครับมุมนี้ยังไม่ได้สักเครื่องเลยฮะ ยังไม่ได้สักเครื่องครับผม นอนเจนี่เอาจริงเอาจังจะจัดไล่ดูมาก ตีฟรีไปหลายช็อตเลยนะครับ ปุ่มเลยไหม จะแขวนอีกรอบนะครับ ช่วยฮิวก่อนละกันครับ เป็นโฟกัสครับช่วยฮิวให้กับคิวครับผมส่วนเบียร์ในตอนนี้ spacebar ครับยาวๆกันไปโอ้โหลากลง basement เลยโอ้ basement อยู่บ้านใหญ่ครับ อยู่บ้านใหญ่นั่นเองแล้วมุดรอแล้วครับ killer เมื่อก่อนมีทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ครั้งหนึ่งเนี่ย killer ตัวนี้ใช้โมริแดงได้2นะครับแต่สุดท้ายพอเอามาใช้แข่งแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ต้องหาวิธี buff มาเอาแล้วเจอครับเจอเฉยครับโอ้โหไม่เจอโฟกัสที่กรีดปะเนี่ย จานเจย่อแบบเนียนๆครับ ดูตามเลยตามเลยจะช่วยยังไงดีครับคิวครับ ยังไม่โดนใส่หมวกนะครับต้องลงไปช่วย basement ก่อนแล้วฮะแบบนี้ พยายามจะย่อๆครับ โอ้ยเจอแล้วครับขวามือคิวอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เจอครับจานเจโอ้โหฟังดีจัด ได้ยินเสียงยาไปครับช่วยสโกฟิลไม่ได้แล้วแน่นอนฮะแล้วคิวกันเลยจังอุ้ย ลุกเองอีกแล้วครับลุกเองอีกแล้วครับเอาแล้วครับจะเปลี่ยนเกมได้ไหมไม่ทันครับรอบนี้ โอ้ลุกเองช้าไปหน่อยครับเล่นลุกเองอีกแล้วครับ ตรงนี้กดตายากมาสวยงามทีเดียวครับผมตีไม่โดนคิวครับต้อง โชว์ step แล้วครับ โชว์ step แบบเมื่อวานนะครับพังไม้ไปก่อนครับ killer เดินวนกันไปครับเดินวนไปตอนนี้ต้องบอกว่ารอบยาวนะครับมุมนี้ฮะรอบยาวครับตัดสินใจยังไงครับเจอแล้วครับเอ้าเดินไปหาเขาพอดีอ๋อฮะเรียบร้อยทันทีครับผม แล้วก็มาใส่หมวกคนสุดท้ายครับ แต่ตรงนี้ไม่มีฮุกแล้วนะ ไม่มีฮุกแล้วนะฮะ มีอ๋อด้านหลังใช่ไหมโอ้กลางทุ่งเลยฮะ กลางทุ่งเลยครับผม <laughs> โอ้ยังซ่อมไม่ได้เลยครับตอนนี้ฮะ แล้วนี่เหลือโฟกัสนี่ผมว่าจานเจปล่อยแน่เลยเนี่ยฮะ ยังไงครับโฟกัส perk ก็ใช้ไปแล้วด้วยครับลุกเองนะฮะก่อนหน้าโอ้เสียดายครับช่วยไม่ทันครับ พยายามจะลงไปข้างล่างแล้วนะตอนนี้นี่คือหลุมก็ ไม่มีด้วยนะครับ ต้องเหลือคนสุดท้ายครับ กำลังจะไปช่วยครับ จานเจยังวนๆอยู่ใกล้ๆนะครับ มาดูมุมของโฟกัสกันหน่อยดีกว่าครับ พยายามจะเดินไปช่วยเพื่อนนะครับ พยายามจะเดินไปช่วยเพื่อนครับจานเจก็พยายามจะวนอยู่ครับแล้วสุดท้ายเหมือนจะได้จังหวะครับเหมือนจะได้จังหวะจานเจแบบหลงๆครับหลงๆอยู่ครับเอาละครับช่วยได้แล้วนะฮะตอนนี้ครับช่วยได้แล้วครับวิ่งฉีกเข้าบ้านใหญ่ก่อนครับโฟกัสครับทิ้งรอยเอาไว้จานเจเจอรอยใครไหมอ้าวมาเจอคิวคนเก่าครับกระโดดหน้าตาเอ้ยยังหลอกครับหลอกโดดแต่ว่ามุมนี้เล่นยากจัดเล่นยากจัดครับเล่นยากจัดครับเอาไงดีครับจานเจหลอกซ้ายหลอกขวามากระโดดหน้าต่างไม่น่าทันตรงนี้มีตายากไม่มีฮะมีฮะแล้ววางไม้กันไปครับผม จานเจพังไม้เลยครับออกขวาไปแล้วครับโฟกัสไปไหนแล้วฮะโฟกัสซ่อมต่อครับโฟกัสซ่อมต่อมุมนี้ครับบ้านโดดกระโดดหน้าต่างเอาอุ้ยดักอยู่แล้วครับแต่เหมือนเจอยึกยักยึกยักจะถอยหลังครับผมรอบนี้ทันไหมเอ่ยรอบนี้พยายามจะหลอกไฟไม่ได้ครับไม่ได้ก็เซอร์ยังนิ่งอยู่แต่ตอนนี้เพิ่มกระหายเลือดแล้วนะฮะเพิ่ม move speed มาแล้วครับ ไล่คิวยาวๆไม่มีตายากด้านหน้ามี LT อยู่กระโดดไม่ทันแน่นอนครับผมไปไหนครับเดินบนครับเรียบร้อยครับคิว จับแขวนก่อนเลยฮะ โอ้โห นอนเจฮะเอาเรื่องฮะนอนเจ แขวนก่อนนะครับ มี ไม่มีนะฮะน่าจะไม่มีครับไม่ได้มีออร่าเซอร์ขึ้นมาครับ โอ้โอ รู้แล้วครับว่าเรารู้แล้วว่ามีโฟกัสอยู่ในบ้านใหญ่ครับ คุณผู้ชม เฮ้ยเดินออก เดินออกมาเจออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาสิ stun ใส่เลยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะจานเอาไงอ่ะจานเอาไง สอง stun ไปสอง stun ไปสอง stun ไปพังไม้ครับพาทัวร์ไม้แล้วครับโฟกัสบอกพาทัวร์ไม้ครับ พาทัวร์ไม้ครับจานเจว่าไงครับตรงนี้ช็อตนี้วางไปใช้ skill ไม่โดนนะฮะพาทัวร์ไม้ครับโดยโฟกัสครับผมด้านหน้าไม่มีครับเพื่อนเล่นไปแล้วครับเพื่อนเล่นไปแล้วครับมุมนี้ฮะเพื่อนเล่นไปแล้วครับด้านหน้านี้ซ้ายขวามีไหมเอ่ย ตรงนี้โอ้มีเอา โอเคมีแต่ว่าไม่ได้แล้วไงต่อพาทัวร์ไม้พาทัวร์มา stun ไม่ได้ stun ไม่ได้บล็อกครับบล็อกครับ บล็อกครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับแหม ดูจานเจ บันเทิงก็แหละ อ่ะยาวๆอ่ะพาซ่อมหูยจับด้วย พาส่งหลุมก็มา โอ้โห เจอไหมจานเจนี่ตอนแข่ง ShowMatch นี่เอาเรื่องมากเลยนะฮะ โดนมาร์ตี้ครับ โดนมาร์ตี้โมริแล้วก็หลุมเนี่ยเกิดตรงนั้นพอดีเลยครับผม เป็นหลุมจานเจเลยครับ ผู้ชายคนที่สั่งได้นะฮะว่าโทเทมไฟต้องอยู่ตรงนี้ หลุมต้องอยู่ตรงนี้ครับผม สั่งได้โฟกัสบอกว่าแขวนหนูเถอะ แขวนหนู แขวนหนูได้แล้ว จะพาลงท่อด้วยป่ะดู อันแน่มีเจอท่อด้วย มีเจอท่อด้วยให้ลงท่อครับให้ลงท่อครับผม เอาไงฮะย่อขอบคุณก่อนสักรอบ กวักมือเรียกด้วย โอเค <laughs> ไม่เมื่อกี้อาจารย์เจไม่ได้ปล่อยนะครับคุณผู้ชมครับเผื่อใครเข้าใจผิดนะอาจารย์